โอ้โห สวยมากเลยลูกทำอะไรครับ
เค้ก
มีแต่เค้กแม่นบ่
ใช่
โอ้โห มีแต่เค้กนะครับ โอ้โห มีแต่เค้กครับ เล่นกับเป็ด เล่นกับเป็ด เช้านี้ที่ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ โอ้วันนี้ท้องฟ้าแจ่มเลยครับ
อ้อมฟ้าหา
แจ่มเลยนะครับผมกลางวันจะร้อนกลางคืนจะเย็นแล้วกลางคืนมื้อสันวันดีอาจจะมีฝนนะครับผม นี่ฝนตกดินยังเปียกอยู่นะครับ นี่ ดินยังเปียกอยู่เลยครับ ฝนตกเมื่อวาน
หนูเกือบร้องไห้เลย
นี่จนตอน บ่ายสามครับบ่ายสามดินยังเปียกอยู่พี่น้อง
หนึ่งสองสาม
ดินยังเปียกอยู่นะครับ ฝนตกเมื่อวานนี้นะครับ
ออกมาออกออกออก
ตกแห้งอยู่แต่ว่าตกประมาณ10กว่านาทีนะครับผมสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับเอื้อนพี่น้องกินข้าวนะครับเช้านี้นะครับแม่แอนเตรียมหน่อไม้ส้มนะครับผมหน่อไม้ส้มเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ส้มเฮ็ดเองที่พากันหาช่วงพายุเข้านะครับงามงามขาวขาวครับบ่แม่นหน่อไม้น้ำห้วยน้ำหองเด้ครับเป็นหน่อไม้พันธุ์ครับชื่อพันธุ์ว่ากิมซุ่งนะฮะชื่อพันธุ์ว่ากิมซุ่งครับผมหน่อไม้กิมซุ่งครับ มีหอมมีพริกสดนะครับผม อันนี้ส้มปลาโดครับพ่อใหญ่ต่อมาฝากเมื่อคืนพ่อได้กินครับผมบักเขือคืนพ่อหมานสิทุบเอาในมันออกครับเพราะมันแก่แล้วนะครับ แล้วก็มีผักกระถินแล้วก็ยอดผักกระเดานะครับผมอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้กินผักกระเดานะครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานได้สิทายให้พี่น้องเบิ่งเด้อเพราะว่าตอนนี้เริ่มหล่นใบแล้วก็เริ่มจ่อดอกแล้วนะครับมื้อนี้กินง่ายๆครับพี่น้องครับกินง่ายๆนะครับตำหน่อไม้ส้มแต่ว่าตำดิบนะฮะถ้ามันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรต้มใส่กบน้อยต้มใส่กบน้อยแล้วก็จั่งเอามาตำครับอันนั้นจะเป็นแบบซุปเขาเอิ้นว่าซุปหน่อไม้ส้มนะฮะอันนี้เอิ้นว่าตำนะฮะตำหน่อไม้ส้มกินง่ายๆกินนำได้บ่น้อบัดนี้อาหารด่วนอาหารด่วนแต่ว่าหน่อไม้ส้มนี่ขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดเด้อครับผู้เฮ็ดแซ่บก็แซ่บผู้เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บเด้บางคนก็เค็มบางคนก็บ่เค็มลางเทื่อมันก็ดำของเรามีแหล่มีดำอยู่แม่แดแม่แอน
ที่แรกเฮ็ดบ่เป็นมันก็ดำอยู่ <laughs> บ่ดำ
ดำแม่นบ่บัดทีนี้ บ่ดำแม่นบ่
กินน้ำ
บ่ดำบ่ดำ
หนูกินน้ำ
อะไรลูก
น้ำ
โอเคกินน้ำนะคะเท้าหนูสะอาดมากเลยอ้าวเท้าพ่อก็สกปรกเหมือนกัน
ออก
เป็นพ่อลูกที่บ่ค่อยมักใส่รองเท้าเวลาอยู่บ้านครับย้านล้ม ใส่รองเท้าแล้วย้านล้มนะครับผม <laughs> ถอดเกิบย่างได้ผมอยู่บ้านนะ ตำบักพริกดิบแล้วแม่แอนก็เอาหน่อไม้ส้มลงแล้วก็ซอยหอมลงนะครับ ซอยหอมลงซอยหอมลงนะครับ เมนูง่ายๆมื้อนี้นะครับ กะว่าตำให้มันนวลใส่กันแล้วครับแม่แอนจะใส่ชูรสนะครับผมปรุง เฮ็ดแบบง่ายๆครับ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าด้วยนะครับ น้ำปลาแดกครับใส่พอมันหอม ใส่พอมันนัวนะครับผม ใส่พอหอมใส่พอนัวนะฮะบ่ต้องใส่หลายนะครับผม น้ำปลาแดกก็เบิดล่ะ
คือบ่มีน้ำ
เบิดก็บ่เป็นหยังแม่แอน เบิดก็บ่เป็นหยัง โอเค พอละแม่แอนพอ เพราะว่ามันเป็นของสด ชูรสน้ำปลาร้านะครับผม นี่ละบ่ได้ใส่น้ำปลาแม่นบ่แม่แอน
เค็มอยู่แล้ว
น้ำปลา มันเค็มอยู่แล้วเพราะว่าหน่อไม้ส้มเราใส่เกลือแม่นบ่
อืม
เราใส่เกลืออยู่แล้วครับ แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เฮ็ดแบบบ่ดำเด้พี่น้องสูตรนี้บ่ดำครับ
ก็เฮ็ดแล้วเด้
เฮ็ดแล้วบ่ได้เอาลงเพราะเป็นกลางคืน แสงบ่งามก็เลยบ่ได้เอาลงครับ หน่อไม้ส้มนะการเฮ็ดหน่อไม้ส้มเดี๋ยว ถ้ารอบหน้าคันบ่สูญหาย เพราะหน่อไม้เราก็ยังออกเรื่อยๆอยู่เนาะ หน่อไม้ก็ยังออกเรื่อยๆอยู่นะครับผม
แป้งทันได้ทาอยู่
แต่ว่าคือจั่งน้อยๆเนาะเวลาตำคือได้หลายแท้แม่ ตำหน่อไม้ส้ม สมัยอยู่นาต้องกินกับผักแว่น ผักอีฮีน บักกะถินอ่อนยอดกฐินอ่อนนะครับผม เป็นไงแม่แอน
แซ่บ
แซ่บอยู่แม่นบ่ ได้การเลย พอมันมียอดผักกฐินแล้วก็ยอดผักกะเดารวมไปถึงบักเขือคืน สิทุบบักเขือคืนคุยแล้วนะครับ
แต่หน่อไม้ส้มเพิ่นบอกว่า ต้องเอาอั่นกระปุกใหม่ตลอด
เคล็ดลับก็คือเอากระปุกใหม่
แม่หมีว่า
มันจั่งบ่ดำ มันจั่งบ่ดำบ่เปื่อยแม่นบ่
แม่น
มันจั่งบ่ดำบ่เปื่อยครับ กระปุกที่ผ่านการใช้แล้ว ห้ามใช้ หรือกระปุกหน่อไม้ส้มปีกายนี่นะครับกินเบิดแล้ว ก็ห้ามใช้ครับให้ซื้อกระปุกใหม่ใส่เลยครับ มันจั่งบ่ดำบ่เปื่อยครับบ่ดำบ่เปื่อยครับนี่คือเคล็ดลับครับแม่เหม บั้นแขมเครื่องในครับ เซียนหน่อไม้ส้มเพิ่นให้ความรู้มานะครับไปพ้อกันอยู่พาข้าวครับ กินข้าวนำกันยามเที่ยงครับพี่น้อง FC ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับมื้อนี้กินแบบง่ายๆพาพี่น้องย้อนยุคนะครับเมื่อ20ปีที่ผ่านมานะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีเวลาหาแนวอยู่แนวกินนะครับซุปหน่อไม้ส้มนะครับผม
เอิ้นตำ
เอิ้นตำก็ได้เอิ้นซุปก็ได้นะครับตำหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ส้มนะฮะ ว่าจั่งใดลูก อันนี้คือบักเขือคืนที่พ่อหมานทุบเอาในมันออกแล้วนะครับผม มันจั่งบ่หืนนะแม่แอนจั่งบ่หืนนะครับเราใส่คุยเลย
แล้วกันนะ
ครับ สมัยตะกี้ก็ผักอีฮีนผักแวนผักกระโดนก็ได้นะครับผม ผักสะนองมาได้เบิดบัวครับบัวน้อยบัวแบ่
หาอิหยังเกาะ
ผักสะนองมา
มันเป็นแนวใดน้อ
คล้ายๆกับผัก คล้ายๆกับบัวแต่ว่ามันเป็นบัวน้อยบัวแบ่ เกิดนำไร่นำนา จับด้วยนัว คือแม่แอนบ่ได้ใส่หยังครับใส่แต่ ชูรส กับน้ำปลาแดก
แม่น
แต่ว่านัวพอดี
แต่ว่ามันต้องมีหอมแห้งใส่มันจั่งจะ มันถูกกัน
มันถือกันกับหอมแห้งแม่นบ่ อันนี้ก็คือยอดกฐินที่ถูกฝนมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็แตกออกนะครับ แซ่บเดะแซ่บๆๆมันจะมีอยู่สองสูตรสูตรหนึ่งก็คือตำใส่กบต้มใส่กบแล้วก็เอามาตำอีกรอบหนึ่งมันสิเนียน มันสิเนียนครับตัวตรงนี้เราเป็นหน่อไม้ ส้มดิบมันเป็นหน่อไม้ส้มดิบนะครับ แซ่บๆๆ พันหยาบ
เอามาปลูกมีแต่หญ้าเนาะ
พันธุ์ดั้งเดิมมันสิหยาบครับ บางคนก็มัก
แบบใดแซ่บบัดนี้
คือบ่ต่างกันรสชาติแต่ว่ามันสิอยู่กับความหยาบ ถ้าพันธุ์พลอยมันก็กินง่าย <laughs> พันธุ์หยาบมันสิหยาบอันนี้ส้มปลาโดพ่อตอครับ ส้มปลาโดส้มปลาโด อันนำมาฝากนะครับผม
แต่กี้ก็เคยเฮ็ดนะ
บ่
แม่น สมัยแต่ ตอนท้องทิกเกอร์พู้น
อืม สมบ่โดนเนี่ย
เอ๊ะ ก็เจ้าไปหามาเดะ
เฮ็ดแซ่บอยู่ว่ะ
เค็มบ่แม่นเด้อ
<laughs>
เค็มจนกินบ่ได้
คือมันบ่ต้อง ส้มปลาบ่ได้ใส่เกลือหลายเด้แม่แอน บ่ต้องใส่เกลือหลายเลย ใส่นิดเดียวเพราะมันจั่งสิส้มครับ บ่คือเฮ็ดปลาแดกบ่คือเอือบเดะบ่ได้ใส่หลายปานเอือบเดะ
บ่เคยเฮ็ดเนาะ
อืม
ไปลองเฮ็ดเบิ่ง
บ่ได้ใส่หลายปานเอือบ
เค็มบ่แม่นอิหยัง
อืม เดี๋ยวลองมากับผักกะเดามันสิเข้ากันบ่ ผักกะเดาผักกะเดา เพราะว่าเขาบอกว่า สอยๆพี่น้องฟังสอยผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บเขาว่า กินกับซุปหน่อไม้ส้มสิแซ่บบ่ <laughs>
บ่เข้า
ขม ขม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  บ่ค่อยถือกันปานใดมันสิถือกันกับพวกลาบพวกก้อย ลาบก้อย คือเว้าถึงหน่อไม้ส้ม ของเราเนี่ย หลายคนบอกว่า มันต้องส้มมันจึงเป็น จริงๆแล้วการเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่นะครับบ่หาแต่ส้มเด้อ ขอให้เบิดหน่อไม้ดิบ ขอให้เบิดกลิ่นหน่อไม้ดิบนะครับหน่อไม้ดิบกับแล้วก็ รสชาติของหน่อไม้ดิบ ก็ถือว่าเป็นแล้วครับบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องให้มันส้มคือสมัยแต่ก่อนนี่แต่ก่อนนี่ส้มอีหลีเด้แม่แอน ส้มเป็นส้มเด้ ล้างสองน้ำสามน้ำพู้นเด้ แต่ว่าของเรานี่ เพียงแต่ว่ามันเบิดกลิ่นหน่อไม้ดิบแล้วก็ รสชาติหน่อไม้ดิบนะครับ มันจะออกแต่ว่ามันมีกลิ่นหน่อไม้ส้มแต่มันบ่ส้ม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ก็เอ้าฝากกดไลก์ กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำเด้อครับเด้อ นะครับมื้อนี้พาพี่น้องกินข้าวกับตำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มแม่แอนเฮ็ดเองนะฮะหน่อไม้ส้มหลังบ้านช่วงที่พายุเข้าแล้วนะครับผม ปีนี้คือสิกินบ่เบิดดอกลำพัง <laughs> ครัวพ่อหมานนะฮะเพราะว่าเราบ่ได้กินซุมื้อครับอาทิตย์ละเทื่อหรือ 2 อาทิตย์จึงเฮ็ดกินทีนึงจังซี่นะครับผม แซ่บเด้พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ ซุปหน่อไม้ส้มนะครับ